สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับ YAMAHA MT07 คันนี้ครับเป็นรถปี 2022 เลขไมล์ 5,000 กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับของแต่งนะฮะจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมเลยครับ อันนี้ครับเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา 5,249 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับหน้าจอเรือนไมล์ครับมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะฮะกรอบเรือนไมล์ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันนะฮะ ไฟติดครบทุกดวงนะครับปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยครับคันนี้ครับหัวโช้คสวย นี่ครับไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนเดิมสวยครับไม่มีรอยคันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับนี่ครับมีอุปกรณ์เสริมเป็นที่จับ โท <coughs> รศัพท์มาให้ด้วยนะฮะประกับไฟฟ้าครับตัวสอนต่างๆไม่มีเรือนรางนะครับตอนนี้ครับบอกแฮนด์เดิมกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG ครับมือคลัตช์มือเบรกครับจาก ASV ครับผมไม่มี ต้องบอกว่าไม่มีคดไม่มีงอไม่มีรอยล้มครับกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งครับตัวสอดต่างๆไม่มีเรือนราง ฝาถังเดิมสวยครับไม่มีรอยนะครับชุดครอบถังเดิมครับไม่มีแตกร้าวนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ตัวครอบถังที่เป็นสีรถนะฮะต้องบอกว่าไม่มีรอยขีดข่วนหรือแตกร้าวเช่นเดียวกันเบาะนั่งเบาะซ้อนครับยังคงเป็นหนังเดิมนะฮะไม่มีขาดไม่มีรู fairing ด้านท้ายเดิมสวยครับเนี่ยฮะสติ๊กเกอร์เดิมครบไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกันครับด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งทรงสูงนะครับนี่ครับเป็นไฟหน้าแบบใหม่แล้วครับเป็นไฟ LED นะครับแล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์ตรงนี้ครับอยู่ตรงกลางเป็นไฟต่ำนะฮะ กระบอกโช้คสวยครับไม่มีตามมดและรั่วซึมแน่นอนบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะฮะยางหน้าคันนี้เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับ 5,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนครับขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยนะครับจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่า เป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS คันนี้มาพร้อมกับกันล้มล้อหน้านะครับกระบอกโช้คไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์นะครับคาลิปเปอร์เดิมสวยครับคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งด้วยและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่ง นะครับจาก Scorpion เป็นแบบ Full System ครับตั้งแต่คอท่อนะครับเห็นไหมฮะยันปลายท่อเลยคันนี้ครับนี่ให้ดูก่อน ชุดแรมแอร์ด้านข้างโลโก้ YAMAHA อยู่ครบสติ๊กเกอร์ครบครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแน่นอนครับกันล้มด้านข้างแต่งครับแบบตรงรุ่นฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแข็งเครื่องเดิมสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Scorpion ครับปลายเป็นคาร์บอนแท้แบบ Full System เลย นี่ รอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่งคันนี้เป็นยังไงครับ นี่ครับโอ้เสียงดังเร้าใจครับขึ้นเร็วลงเร็วด้วยกัน รอบเครื่องยนต์นะครับนิ่งครับนี่ฮะไม่มีสะดุดแน่นอนครับ เสียงท่อเพราะมากนะฮะสลิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับคันนี้มีกันล้มล้อหลังนี่ติดรถมาให้ด้วย จานเบรกด้านหลังครับนี่ครับเป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ขอบล้อคันนี้ยังคงเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์จากมิชลินครับนี่คือ 5,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนท้ายสั้นแต่งนะครับนี่ฮะจาก ECM นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งเป็นแบบ LED ศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวเลยคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมาฝั่งซ้าย นี่ครับโซเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์เขาใส่เหมือนใหม่สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงาน พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักยางเต็มนะฮะ คันเกียร์ไม่คดไม่งอแน่นอนครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเช่นเดียวกันฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวกันล้มไม่มีรอย ชุดแรมแอร์ด้านข้างฝั่งซ้ายครับโลโก้ครบสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวแน่นอนครับหน้าเครื่องมาดูฮะแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับผมกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ นะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาครับและที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วย เอาละคันนี้เราเปิดราคาไว้เพียงนะฮะ 219,000 บาทเท่านั้นเองนะครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 29,000 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีก ฟรีขนส่งทั่วประเทศครับเหมือนเดิมครับถ้าคุณมองหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีการันตีเลขไมล์แท้มาที่นี่เท่านั้นครับ Thunderbike นนทบุรีครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ